สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะพาทุกท่านมาพบกับเหรียญห้าบาทนะคะ ซึ่งเหรียญห้าบาทที่เรานำมาฝากทุกท่านใน คลิปนี้นะคะ ก็จะมีความพิเศษและก็ความโดดเด่น ซึ่งก็มีราคาสูงอยู่ในตัวนะ ซึ่งก็ติดอันดับ สี่ในห้านะคะ ของเหรียญห้าบาทที่เราจะนำมาฝากทุกท่านในวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นวันทำงานของหลายท่าน หรือไม่ก็เป็นวันหยุดของหลายๆท่านแล้วนะคะ พร้อมกับ การจับจ่ายใช้สอยที่ทุกท่านได้โบนัสนะคะ น่าจะพึงพอใจทุกท่านนะคะสำหรับเทศกาลปีใหม่ของปีนี้นะคะ ซึ่งก็มาทั้ง มีทั้งคนสมหวังและก็คนไม่สมหวังนะคะ ส่วนคนที่สมหวังนะคะ ก็จะได้กลับบ้านไปหาคนที่เรารักที่เรารอคอยอยู่ที่บ้านเรานะคะ ส่วนคนที่ไม่สมหวังนะคะ โบนัสก็อาจจะได้นะคะ แต่ว่าจังหวัดที่เราจะเดินทางกลับนั้นเขาอาจจะไม่ให้เรากลับนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ รอตรุษจีนหรือไม่ก็สงกรานต์นะคะ เราค่อยกลับไปหาคนที่รักเรานะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะพาทุกท่านมาพบกับเหรียญห้าบาทที่เรานำมาฝากทุกท่านใน คลิปนี้นะคะ ก็จะมีความพิเศษและก็ความโดดเด่น ซึ่งก็มีราคาสูงอยู่ในตัวนะคะ ซึ่งก็ติดอันดับ สี่ในห้านะคะ ของเหรียญห้าบาทที่เราจะนำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะ อันดับที่หนึ่งเราก็ได้นำมาฝากทุกท่านไปแล้วนะคะ เรามาดู อีกเหรียญหนึ่งของเหรียญห้าบาทที่เราจะนำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเหรียญห้าบาทปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบ หกนะคะ ซึ่งปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบหกเลยนะคะ ก็มีราคาสูงถึงหลักพันนะคะ เขาจะมีความพิเศษหรือความโดดเด่นอะไรนะคะ เรามาชมกันในคลิปนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ก็ขอกำลังแรงใจจากทุกท่าน เช่นเคยกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งสั่นด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆทางช่องของเรานะคะ เรามาพบกับรายละเอียดของเหรียญกันก่อนนะคะ ซึ่งรายละเอียดของเหรียญนี้นะท่านก็คงจะทราบดีอยู่แล้วนะคะ แต่เราก็ขอกล่าวรายละเอียดนิดนึงนะคะ เหรียญห้าบาทนะคะ ก็จะเป็นเหรียญเก้าเหลี่ยมด้านในนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ ก็เป็นทรงกลมค่ะ ขอบนอกก็จะเป็นเฟืองหยาบนะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ ยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัมค่ะ กลางเหรียญก็จะมีรูปพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะ ทางด้านขวามือก็จะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดช ด้านซ้ายก็มีข้อความว่ารัชกาลที่เก้านะคะ นี่ก็คือลักษณะด้านหน้าของเหรียญห้าบาทนะคะ เรามาดูด้านหลังกันค่ะ ซึ่งเหรียญห้าบาทนี้นะคะ ก็จะมีความสวยงามนะคะ แล้วก็โดดเด่นอยู่ที่ด้านหลังนะคะ กลางเหรียญนะคะ ก็จะเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะคะ ข้างบนก็จะมีข้อความว่าประเทศไทย ปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญนะคะ แล้วก็จะมี เลขบอกราคานะคะก็คือเลขห้ามีทั้งเลขห้าไทยและก็เลขห้าอาราบิกนะคะโดยมีคำว่าบาทคั่นอยู่นะคะ ส่วนยอดพระอุโบสถนะคะก็จะอยู่กึ่งกลางระหว่างยอยักษ์และก็พอผ่านนะคะนี่ก็คือ ลักษณะ ของเหรียญห้าบาทด้านหลังนะคะ เหรียญห้าบาทนะคะ เหรียญนี้นะคะนั่นก็คือเหรียญห้าบาทปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะคะเขาจะมีความโดดเด่นอยู่ที่ว่าเขาเป็นเหรียญแบบหนานะคะรูปแบบของเขานะคะรูปแบบด้านหลังของเขานั่นก็คือแบบตื้นนะคะซึ่งเราจะมองเห็นภาพ นะคะภาพพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรนี้นะคะจะ ไม่ลึกนะคะจะเห็นขอบเส้นนูนขึ้นมาแค่นิดเดียวนะคะซึ่ง จะเปรียบเทียบกับ เหรียญห้าบาทปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะคะซึ่งแบบนั้นเหรียญนั้นปีพศนั้นนะคะก็จะเป็นแบบลึกค่ะ เพราะว่าจะเห็นลวดลายของพระอุโบสถวัดเบญจมโบสถวัดเบญจมบพิตรชัดเจนนะคะซึ่งก็เด่นชัดนะคะสำหรับเหรียญนี้นะคะ ก็ยังเป็นเหรียญที่รู้สึกว่าจะสภาพดีอยู่นะคะซึ่งก็คงจะผ่านการใช้งานมาน้อยนะคะซึ่งเหรียญนี้นะคะเราก็ได้ทำการเก็บสะสมไว้นะคะ นะคะ เรามาดูยอดการผลิตกันนะคะยอดการผลิตของเหรียญสิบบาทปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะคะ การผลิตเขาอยู่ที่ สามสิบแปดล้านห้าพันเหรียญนะคะซึ่งราคาก็อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทต่อเหรียญนะคะราคา ยู เอ็น ซี นะคะ นี่ก็คือเหรียญห้าบาทเหรียญแรกที่เรานำมาฝากทุกท่านนะคะ เรามาดูห้าบาทเหรียญที่สองกันนะคะ ห้าบาทเหรียญนี้นะคะคือเขาก็มีความสูงอยู่แล้วนะคะซึ่งความโดดเด่นของเหรียญแต่ละเหรียญก็เหมือนกันนะคะสำหรับปีนี้และเหรียญปีนี้นะคะนั่นก็คือเหรียญปีสี่สิบหกกับเหรียญปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบสามนะคะซึ่งก็เป็นแบบตื้นเหมือนกันนะคะ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็เท่ากันนะคะยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะคะน้ำหนักก็อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า กรัมนะคะ สำหรับเหรียญ ห้าบาทปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนี้นะคะเขาเป็นเหรียญที่มีราคาสูงนะคะ รองลงมาจากเหรียญปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบนะคะนั่นก็คือราคาของเขานะคะอยู่ที่หลักพันเช่นกันค่ะ เรามาดูยอดการผลิตกันนะคะยอดการผลิตของเหรียญสิบเหรียญห้าบาทปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน เหรียญนะคะซึ่งราคานี้นะคะก็อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทต่อเหรียญนะคะซึ่งก็เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะคะ ก็ขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะว่าสำหรับเหรียญนี้นะคะเหรียญห้าบาทปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนี้นะคะถ้าใครมีนะคะ หลังปีใหม่ให้โทรกลับมาหาเรานะคะ เหรียญ ห้า บาทปี สี่หก นี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ รายละเอียดการติดต่ออะไรเราก็เอาไว้ในคลิปให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันไปแล้วนะคะ ก็ถ้าใครมีนะคะเหรียญนี้นะคะ ปี สี่สิบหก นะคะ ก็ให้ติดต่อเรา หลังปีใหม่นะคะ เรารับมีจำนวนจำกัดนะคะ ถ้าท่านใดติดตามคลิปของเราบ่อยๆนะคะ ก็อาจจะ ได้ติดต่อซื้อขายกับเรานะคะ สำหรับปีนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข กับเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึงใกล้ๆนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ